สวัสดีค่ะ วันนี้มาดองต้นเรดิชให้ดูนะคะ ใครชอบกินผักเสี้ยนดองนะคะ ต้นเรดิชนะคะ รสชาติเหมือนผักเสี้ยนดองมากเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นเรดิชนี่เราปลูกกินใบนะคะ หัวเขาราคาไม่แพงนะคะที่ห้างกำหนึ่งแค่เก้าโคนสิบโคนนะคะ เราเอาใบมาดองนะคะ ผักเสี้ยนนะคะ กินกับน้ำพริกตาแดงนะอร่อยมาก นี่ค่ะต้นเรดิชนะ หัวเรดิชนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ เราไม่มีเวลานะคะ เขาก็แก่แก่ก็กินได้มาดองได้นะคะ รสชาติเหมือนผักเสี้ยน ทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ ใครมีปัญหาปลูกเรดิชแล้วไม่ได้หัวนะคะ รอเอามาดองแบบเรานะคะ กินกับน้ำพริกตาแดงนะคะเพื่อนๆ เราปลูกทุกปีนะคะ ปลูกเพื่อจะเอาใบเขานี่นะคะมาทำ เป็นผักเสี้ยนดองนะคะ เราชอบกินผักเสี้ยนดองมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่หากินไม่ยากนะคะที่สวีเดนนะคะ เสร็จแล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หมักเกลือทิ้งไว้นะคะ ผสมน้ำนะคะ ใส่เกลือเยอะๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ ให้เขาสลดนะคะ เสร็จแล้วก็มาบีบน้ำออกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องไปคั้นจนเขาเละนะคะ บีบน้ำให้รสชาติหืนๆเขาออกไปนะคะ ล้างอีกน้ำหนึ่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาปรุงรสนะคะ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่ข้าวสวยนะคะ เราไม่ตวงไม่ต้องตวงนะคะ เพื่อน ใส่น้ำแล้วก็ชิมเอานะคะ ว่าพอดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางคนทำมากทำน้อยนะคะ พอเขาคนละลายเสร็จปุ๊บก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ผักลงไปนะคะ เอาพลาสติกคลุมด้านบนนะคะ ให้เขาจมทั่วถึงนะคะ เวลาดองนะคะ เขาจะไม่เน่านะคะ นี่คือเทคนิคเคล็ดลับของเรานะคะ คน ค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ชิมเพิ่มนะคะ ถ้าเกลือไม่พอดีนะคะ ก็ใส่เกลือเพิ่มใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ปิด พลาสติกอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นมันจะเน่านะคะ มันจะขึ้นรานะคะ สามวันก็กินได้นะคะ อยู่ที่อากาศนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็เป็นไวนะคะ